สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าข้อความจากคู่แท้ของคุณนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังรอคู่แท้ รอความรัก คนโสด คนมีสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือรอใครสักคนอยู่นะคะ ที่จะมาเป็นคู่ของคุณ วันนี้นะคะนุ่นจะขออนุญาตเป็นสารนะคะที่สื่อจากคู่แท้ของคุณมาสู่คุณนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นคลิปพลังงานโดยรวมเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นจะมาอ่านข้อความของเขานะ ที่อยากจะบอกกับคุณที่จะสื่อถึงคุณนะคะ โดยคู่แท้ของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรอความอบอุ่น รอไออุ่นจากคุณอยู่นะ ฉันคิดว่าฉันน่ะพอแล้วกับการผจญภัย ฉันน่ะอยากจะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณมากๆเลย ฉันอยากได้รับความรักจากคุณและอยากให้คุณได้รับความรักจากฉัน อยากให้เราได้มาเจอกัน ได้มีความรักให้กันตลอดไป ฉันน่ะแอบหวังและแอบมองว่าจะเจอเธอที่ใดสักที่หนึ่งในการเดินทางของฉัน ฉันหวังว่าเราคงจะได้เจอกันในเร็วนี้ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้นะ ทุกการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงฉันก็คาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการที่ทำให้ฉันและเธอมาเจอกัน ไม่ว่าจะเจอกันจากการทำงาน เจอกันจากการเดินทาง ฉันก็ยังรอคอยอยู่นะ ฉันอยากให้เธอรอคอยเหมือนที่ฉันรอคอยเช่นกัน ฉันน่ะไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ ฉันเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วฉันก็หวังว่าฉันจะเจอคนที่เป็นเหมือนฉัน ถ้าเราเจอกันเราจะได้มาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดี ไม่ให้เธอรู้สึกว่าเธอขาด ไม่ให้เธอรู้สึกว่าเธอเศร้าหรือว่าผิดหวังเสียใจเลย ฉันอยากจะเป็นคนดูแลเธอจริงๆนะ และฉันก็หวังว่าเธอจะให้โอกาสนั้นแก่ฉัน ฉันน่ะหวังว่าการที่เราได้เจอกันมันจะเป็นการเป็นความรักแรกพบของกันและกัน หรือเราอาจจะบังเอิญเจอกันอย่างกระทันหันในที่ใดสักที่หนึ่ง ฉันถึงพยายามที่จะเดินทางไปทุกที่ หรือพยายามจะไม่อยู่นิ่งกับที่เพื่อที่จะได้เจอกับเธอ เพราะฉันเชื่อว่าการที่ฉันจะอยู่เฉยๆหรืออยู่นิ่งกับที่ มันจะทำให้ฉันไม่ได้เจอเธอแน่นอน ฉันอยากมีความรักที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่แบบจริงจัง ไม่ได้มาเล่นๆนะ ฉันอยากได้คนที่จริงจังเหมือนกับฉัน ฉันออกตามหาคุณอยู่ทุกหนทาง ทุกหนแห่ง แต่ฉันก็ยังไม่ได้เจอเธอสักที แต่ฉันก็รู้ รู้แหละว่า ถ้าฉันเจอเธอเนี่ย ฉันจะต้องมีความสุข ฉันจะต้องได้รับความสุขเหล่านั้นจากเธอแน่ๆ ถึงแม้บางครั้งฉันจะดูเป็นเด็กเอาแต่ใจหรือมีความดื้อ แต่ฉันน่ะก็จะไม่ดื้อกับเธอนะ ฉันจะเป็นเหมือนคนรัก เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนที่คอยดูแล เธอไม่ให้เธอรู้สึกท้อแท้ หรือว่าถ้าเธอขาดกำลังใจ ฉันก็อยากจะเป็นคนคนนั้น ฉันอยากจะจับมือกับเธอ พยุงกับเธอ อยากจะอยู่ด้วยกันกับเธอไปตลอดชีวิตเลย แม้ว่าอุปสรรคของเรามันจะมีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะทาง หรือว่าเรื่องช่วงเวลา หรือ หรือปัญหาใดๆก็ตามที่ยังไม่ทำให้เราได้เจอกันเนี่ย ฉันอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งท้อนะ รอหน่อย ฉันเชื่อว่าสักวันเราจะต้องได้เจอกันแน่นอน ฉันน่ะไม่รู้หรอกว่าคุณเคยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว หรือถ้าเราต่างคนต่างมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ฉันก็หวังว่าเราสองคนจะแก้ปัญหานั้นได้ ให้ครอบครัวเยียวยาหรือ เออมันไม่นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นปมด้อยหรือมีมาเป็นปัญหาสำหรับความรักความสัมพันธ์ของเรา ฉันหวังว่าเราจะได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจได้แสดงออกถึงความรักที่มีให้แก่กันโดยที่ไม่ต้องแอบซ่อนหรือไม่ต้องแบบกังวลใดๆ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้ ฉันอยากจะได้รับความรักที่มันเปิดเผยแบบนั้น และฉันก็อยากแสดงความรักที่เปิดเผยแบบนั้นแก่คุณด้วย ฉันรู้นะว่าความรักของคุณกับฉันนะมันเป็นความรักที่ปลอดภัย และฉันก็ไม่ ไม่ลังเลใจเลย ถ้าฉันได้เจอคุณเนี่ย ฉันจะไม่ปิดกั้นใจใดๆเลย เพราะว่าฉันรู้ว่ามันเป็นความรักที่ปลอดภัย และมันคุ้มค่าที่ฉันรอคอย และมันก็คุ้มค่าที่ฉันจะเสี่ยงกับความรักความสัมพันธ์นี้ ฉันยังมีความเชื่อเสมอ และฉันก็หวังว่าให้เธอเชื่อในสิ่งที่ฉันเชื่อเหมือนเหมือนกัน ฉันคิดนะว่าถ้าเราเจอกันความรักของเรามันต้องเป็นความรักที่สนุกสนาน เป็นความรักที่ดูพิเศษ ดูเข้าอกเข้าใจกัน เราจะไม่ได้เป็นแค่คนรัก แต่เราจะเป็นเพื่อน เราจะเป็นที่ปรึกษา เราจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิต ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่ว่าเราจะมีความแตกต่างกันเรื่องฐานะ การเงิน อาชีพ วัฒนธรรม ภาษาอะไรก็แล้วแต่ ฉันหวังว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับความรักของเรา และฉันก็หวังว่าเราจะไม่ใส่หน้ากากเข้าหากัน ฉันอยากได้คนที่จริงใจ และฉันก็หวังว่าคุณคงจะจริงใจกับฉันจริงๆ ฉันยังรอวันนั้นอยู่นะ ฉันคิดเสมอว่าคุณ คือเนื้อคู่ของฉัน และฉันก็จะรอคอยคุณ และฉันจะไม่เปิดใจให้ใครจนกว่าจะมาพบคุณ ฉันอยากให้คุณรอฉันนะ เหมือนที่ฉันรอ นี่คือข้อความจากคู่แท้ของคุณนะคะ เขาคาดหวังว่าจะได้เจอคุณ และเขาก็กำลังรอคุณอยู่ เขากำลังออกตามหาคุณ เหมือนที่คุณก็คงกำลังออกตามหาเขาเช่นกัน ยังไงนุ่นก็ขอให้คุณทั้งสองคนเจอกันไวๆนะคะ จะได้สมหวังในความรัก ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็นุ่นนะคะ ขอฝาก ครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ กูต้าวิตครีมนะคะ เป็นครีมที่ทาผิวนะคะสำหรับทำให้ผิวขาวขึ้น ขาวกระจ่างใสฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็ป้องกันแดดด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย